วันนี้เป็นควันหลงมาจากศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งจบลงไปนะครับ และถ้าจะพูดถึงทีมชาติอังกฤษนะครับ ที่ไปถึงการเป็นรองแชมป์เนี่ย ว่านักเตะในทีมคนไหนโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุด ผมเชื่อว่าคำตอบอาจจะมีหลากหลายครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย เราควรจะต้องมีชื่อของราฮีม สเตอร์ลิงครับ เป็นนักเตะที่อาจจะถูกบ่นถูกด่าเยอะกว่าถูกชื่นชมครับ ว่ากันแบบนั้นแล้วกัน แต่เราต้องยอมรับครับว่าผลงานในสนามของเขานั้นมีประโยชน์ต่อทัพสิงโตคำรามจริงๆครับ และวันนี้เนี่ยมาเจาะลึกถึงเรื่องความลับกันหน่อยครับ เป็นอาวุธลับของเขาเลยครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของความเร็ว ไม่ใช่เรื่องของทักษะ skill อะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของก้นครับ ก้นของราฮีม สเตอร์ลิงนี่แหละครับ ที่ถูกเรียกว่าบั้นท้ายมหัศจรรย์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ ทางช่องของเราครับ ทาง Main Stand ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรานึกภาพตามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ครับ สเตอร์ลิงเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีสถิติการเลี้ยงบอลดีมากๆครับ ถ้าไปเปิดเอาแบบเป็นตัวเลขแบบอย่างเป็นทางการเลยนะครับ เขามีการเลี้ยงบอลทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งครับ และมีอัตราการเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ สาม ครั้งต่อหนึ่งเกมครับ แต่อีกหนึ่งสาเหตุที่ถูกจดจำมากกว่าอาจจะเป็นท่วงท่าของเขาครับ เพราะการเลี้ยงบอลของสเตอร์ลิงเนี่ยมันดูแปลกตากว่านักเตะคนอื่น ในขณะที่คนอื่นอาจจะก้มหน้าก้มตาเลี้ยงบอลกระชากไปข้างหน้านะครับ สเตอร์ลิงกลับเลี้ยงบอลแบบอกผายไหล่ผึ่งครับ และส่วนสำคัญที่สุดเนี่ย ซึ่งเรียกว่าเป็น signature ของเขาได้เลยนะก็คือการเลี้ยงบอลแบบก้นโด่งครับบั้นท้ายมันจะโด่งออกมาอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดคือภาพจำครับที่เราคุ้นเคยกับราฮีม สเตอร์ลิง และด้วยท่าการเลี้ยงบอลแปลกๆเนี่ยแหละครับ ถูกพูดถึงถูกแซวมาตลอด ตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มลงสนามอย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไป เจ้าตัวนะครับเคยเปิดเผยบอกว่าเชื่อมั่นในการเลี้ยงบอลของตัวเองมากครับ การเลี้ยงบอลของเขาเนี่ยจะมีลักษณะกับเป้าหมายที่แตกต่างและชัดเจนครับ นั่นคือการเอาบอลไปข้างหน้าครับเขาไม่ชอบครองบอลไว้กับตัวนาน แต่ชอบใช้ speed ต้นของตัวเองนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนความเร็วอย่างทันท่วงทีครับ นอกจากนี้เขายังขยายความว่าการเลี้ยงแบบก้นโด่งและวิ่งหน้าตั้งของเขาเนี่ย มันมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นครับ เขาเริ่มพูดถึงเรื่องนี้นะครับ บอกว่าอย่าปล่อยให้การครอบครองบอลทำให้คุณต้องช้าลง ได้บอลแล้วต้องเร่งให้เร็วครับ การเงยหน้ามองไปข้างหน้าครับ จะทำให้ผมเห็นทางเลือกว่าสามารถสร้างโอกาสแบบไหนได้บ้าง เพราะการเลี้ยงลูกไม่ได้แปลว่าเก็บบอลไว้กับตัวครับแต่มันเกี่ยวกับการเอาบอลไปยังพื้นที่อันตรายให้เร็วที่สุดต่างหาก นี่คือวิธีการและก็แนวคิดของเขาครับเวลาบอลอยู่กับเท้า นั่นคือการเอาชนะการดวลเดี่ยวให้ได้ครับและสิ่งสำคัญคือสร้างโอกาส ให้กับทีมให้มากที่สุด แม้ว่าหลายๆ ครั้งจังหวะสุดท้ายของเขามันอาจจะดูเก้ๆกังๆดูน่าผิดหวังไปบ้างครับแต่เราก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าน้อยคนนักครับที่จะสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมจากการเลี้ยงบอลเมื่ออยู่ในสนามได้อย่างเขานอกจากประโยชน์การเลี้ยงบอลแบบหน้าตั้งก้นโด่งแล้วนะครับ ที่ทำให้เขารวดเร็วขึ้นอีกสิ่งหนึ่งที่สเตอร์ลิงได้ประโยชน์จาก ก้นที่กลมกลึงของเขาเนี่ย คือมันช่วยทำให้เขามีสมดุลร่างกายที่ดีขึ้นครับเป็นเรื่องธรรมดามากครับสำหรับนักเตะตัวเล็กเวลาที่ได้บอลแล้วก็หันหลังให้กับประตูนะครับ ก็มักจะถูกกองหลังเนี่ยเข้ามาประชิดตัวเข้ามาปะทะด้วยกำลังที่เหนือกว่า ซึ่งจุดตรงนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ก้นของสเตอร์ลิงเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้น และก็สำคัญในสไตล์การเล่นของแบบเขาด้วยครับ นั่นคือการบังบอลให้อยู่ครับแม้ว่าจะต้องแลกมากับการอาจจะโดนปะทะโดนเตะไปบ้างครับแต่ทีมก็ยังได้ฟรีคิกจากลูกฟาวล์นั้น และนั่นถือเป็นการสร้างโอกาสให้กับทีมอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมาจากก้นของเขานะครับราฮีม สเตอร์ลิงให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับการเล่นกับพวกกองหลังตัวโตๆเนี่ยมันโหดมากครับ มันท้าทายและแตกต่างในการดวลกับนักเตะประเภทนี้อย่างแรกเลยนะฮะ ผมจะพยายามพลิกบอลให้ได้เร็วที่สุด ถ้าคุณคิดช้ากว่าพวกเขาโดนอัดทันทีครับเพราะพวกเขาจะไม่ให้โอกาสคุณคิดเป็นครั้งที่สองแน่ๆ ซึ่งบางครั้งมันก็จวนตัวเกินกว่าที่จะพลิกบอลได้ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ บังบอลถูกเตะแล้วก็ล้มลงแล้วก็ลุกขึ้นมาพยายามใหม่ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ตัดสิน ทำหน้าที่ของตัวเองไปอยู่ในเกมที่ทำให้ทีมของคุณได้เปรียบที่สุดแค่นั้นพอ นั่นเป็นคำให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเริ่มศึกยูโรนะครับ แล้วพอในรายการนี้เริ่มต้นขึ้น จังหวะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือในรอบรองชนะเลิศที่เจอกับเดนมาร์กครับ ราฮีม สเตอร์ลิงนั้นเลี้ยงบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จากภาพช้านะครับ บั้นท้ายของเขาอาจจะโดนสะกิดนิดนึงครับจากมาติอัสเยนเซน ซึ่งดูแล้วไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายแต่ว่าสเตอร์ลิงก็ล้มลง แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาเคยกล่าวไว้ก็คือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินครับ และหลังจากนั้นอย่างที่ทุกคนรู้นะครับเสียงนกหวีดก็ตามมา อังกฤษได้จุดโทษแฮร์รี่เคนยิงติดเซฟแต่ซ้ำเข้าไปได้ครับ กลายเป็นประตูชัยให้กับทีมชาติอังกฤษนั้นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จะเรียกได้ว่าเพราะว่าก้นมหัศจรรย์ของสเตอร์ลิงก็ได้นะครับ ที่สร้างสรรค์โอกาสให้อังกฤษนั้น ไปถึงรอบชิง คราวนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยครับในเรื่องของศาสตร์ในบั้นท้ายมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์กับนักฟุตบอลจริงๆหรือเปล่า เพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่เคสของราฮีม สเตอร์ลิงคนเดียวครับอีกคนที่ถูกพูดถึงในกรณีเดียวกันก็คือเอเดนอาซาครับ ที่ใช้ก้นของตัวเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ โดยเรื่องนี้นะฮะ โรเบโต มาร์ติเนสครับกุนซือของเบลเยียมเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า เท่าที่ผมเห็นความแตกต่างในการเลี้ยงบอลของอาซา ก็อาจจะเป็นเพราะศูนย์ถ่วงที่ก้นของเขานั่นแหละ ศูนย์ถ่วงที่ดี ทำให้เขามีเทคนิคการดวลต่อตัวที่แตกต่างและคนอื่นก็เลียนแบบไม่ได้ ถ้าลองนึกภาพตามนะฮะ เอาช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ เอเดนอาซานะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงของการอยู่กับเชลซี เขาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับหนักเจ็ดสิบหกกิโลกรัม ขณะที่สเตอร์ลิงนั้นตัวเล็กกว่านิดหน่อยครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหนักเจ็ดสิบกิโลกรัม แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือสรีระของพวกเขาครับ แม้ว่าอาจจะไม่สูงมาก แต่ช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไปเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ของน้ำหนักตัวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะกล้ามเนื้อสะโพกที่แข็งแรงและก้นที่โด่งกว่าคนอื่นเนี่ย ช่วยให้ร่างกายของพวกเขามีความสมดุลครับและกลายเป็นนักเตะตัวเล็กที่หันหลังเล่นบอลเก่งมากครับและคาดเดาการเล่นได้ยากสามารถเลือกเล่นได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการ พิง และจ่ายจังหวะเดียวให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือบังแล้วพลิกจังหวะเดียวเพื่อมุ่งไปหาหน้าปากประตูหรือแม้กระทั่งการเรียกฟาวล์ในจังหวะนั้นๆยายาตูเร่ครับอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนี้เลิกเล่นไปแล้วนะครับตอนนี้รับจ็อบเป็นนักเขียนรับเชิญให้กับ The Athletic ครับ ตูเร่เนี่ยเคยเขียนบทความของตัวเองครับว่าด้วยไอ้เรื่องก้นของนักฟุตบอลเนี่ยแหละครับ เขาเล่าให้ฟังว่าสมัยที่เขาย้ายมาเล่นในอังกฤษใหม่ๆนะฮะ ทีมงานสตาฟเนี่ย สั่งให้เขา เพิ่มกล้ามเนื้อก้นให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรับมือ กับบรรดาการเข้าบอลหนักหน่วงของกองหลังพรีเมียร์ลีกครับ ตูเร่เคยเขียนบทความตรงนี้นะครับว่าตอนมาเล่นอังกฤษใหม่ๆครับความเข้มข้นของการดวลกันในแดนกลางเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก นักเตะอังกฤษไม่กลัวการทำฟาวล์เลยครับพวกเขาจะเข้ามาหาคุณจากด้านหลังหรือแม้กระทั่งช่องเล็กๆที่มีอยู่ เขาจะพยายามทำให้คุณล้มลงอย่างรวดเร็วครับ แต่ถ้าคุณไม่สามารถรับมือกับมันได้รับรองเลยครับว่าผวาจนขนลุกเลย นี่เรากำลังพูดถึงยายาตูเร่นะฮะ ที่รูปร่างสูงใหญ่มากครับ สูงในระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับยังเจอปัญหาแบบนี้ เขาเล่าต่อครับว่าคิดหาทางออกครับว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงดีให้ให้ตัวเองดีขึ้นนะครับก็เลยไปปรึกษากับทีมนักกายภาพบำบัดของแมนซิตี้ครับ พวกเขาตอบมาสั้นๆครับ แล้วมันก็ทำให้โลกผมนั้นเปลี่ยนไปตูเร่บอกอย่างนั้นเลยนะฮะ คำตอบก็คือ นักกายภาพบำบัดบอกว่า คุณน่ะตัวใหญ่อยู่แล้ว เพียงว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อรับมือกับความกังวลหรือความตกใจให้ได้เราจำเป็นต้องสร้างกล้ามเนื้อที่ก้นของคุณให้สามารถ ซับแรงปะทะได้ดีกว่าเดิม สะโพกของคุณจะต้องแข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่ ตูเร่บอกว่าฟังตอนแรกก็ ก็ตลกฮะหัวเราะกากเลยแต่สุดท้ายเขาก็ทำตามครับแล้วมันก็ ทำให้เขาเล่นดีขึ้นจริงๆสุดท้ายนะครับ ตูเร่บอกว่าก้นของคุณนี่แหละ คือสิ่งสำคัญมากเมื่อคุณเป็นนักฟุตบอล เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ มันก็มีคำถามต่ออีกเนื่องครับว่า ราฮีม สเตอร์ลิ่งจะเลี้ยงบอลแบบหน้าตั้งก้นโด่งไปเพื่ออะไร ซึ่งยายาตูเร่ก็ ในฐานะคนที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมในแมนซิตี้ครับ ก็ตอบคำถามบอกว่าถ้ายังจำกันได้ครับในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ปี สองพันสิบแปด ครับ ช่วงท้ายเกมเนี่ย ราฮีมพาบอลไปที่มุมธง แล้วก็มีนักเตะของยูไนเต็ดอีกประมาณ สองสาม คนครับเข้ามารุมถึงจะเอาบอลจากเขา ตอนนั้นนะฮะสเตอร์ลิงย่อตัวลง ลดสะโพกลงต่ำ สองเท้าตั้งมั่นอยู่กับพื้น และเขาก็ใช้ก้นของเขาเนี่ยแหละครับป้องกันลูกบอลเอาไว้อย่างแข็งแกร่ง ตอนมาใหม่ๆ ผมเคยเรียกเขาว่าเจ้าเตี้ยตูเร่บอกอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าคุณดูสะโพกขาและก้นของเขา คุณจะพบว่ามันแข็งแกร่งมากครับ และในสถานการณ์ที่ทีมต้องการบอลกลับมาเล่น มันยากจริงๆครับหากคุณเจอนักเตะอย่างราฮีม สเตอร์ลิงบังบอลอยู่ สังเกตการเล่นของนักเตะเหล่านี้ครับ คราวนี้ก็ล่ายาวเลยครับลองดูในศึกยูโรครั้งนี้ก็ได้ยูโรสองพันยี่สิบเนี่ยนะครับคุณจะเห็นวิธีการใช้สะโพกที่สร้างประโยชน์เป็นอย่างมากมันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง skill กับร่างกาย นักเตะตัวเล็กๆสามารถใช้ความแข็งแกร่งตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ ถ้ายังไม่เห็นภาพให้คุณดูเวลา ลิโอเนลเมสซี่เล่นก็ได้เวลาเขาเลี้ยงบอลทีมตรงข้ามเนี่ยแทบจะกระโดดขี่หลังเขาด้วยซ้ำแต่เขาก็สะบัดหลุดออกมาได้ตลอดนั่นแหละครับคือการใช้ประโยชน์ของก้นที่ถูกต้อง นี่คือคำกล่าวของยายาตูเร่นะครับ คราวนี้เรามา พูดถึง ในรายละเอียดของเรื่อง ทางสมรรถนะร่างกาย แบบมีหลักฐานอ้างอิงหน่อยนะฮะ เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาว่า ช่วงกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยนะฮะ ถือเป็นจุดสำคัญมากครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อถึงสามมัดมารวมกัน มันมีบทความหนึ่งครับที่ชื่อว่า How Butts Make Us Human เป็นของเว็บไซต์ Healthline นะครับ ยืนยันว่ากล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของมนุษย์ครับ หากคุณมีกล้ามที่สะโพก ก้นและต้นขาแข็งแรง มันจะทำให้คุณนั้นออกกำลังกายท่าอื่นๆและเล่นฟิตเนสได้ดีขึ้นครับ ลดความเสี่ยงทนทานต่อการบาดเจ็บด้วย ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีและไม่ปวดหลังอีกด้วยครับ และที่สำคัญนะครับยังมีการยืนยันอีกว่า ก้นและสะโพกที่แข็งแรงเนี่ย ส่งผลต่อการออกกำลังกายแบบที่ต้องใช้กำลังและแรงส่งจากก้นอย่างการวิ่งระยะสั้น ก็ในเกมฟุตบอลก็คือการสปีดต้นเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนความเร็วอย่างฉับพลันเนี่ยแหละ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างมากครับ ของนักเตะอย่างราฮีม สเตอร์ลิง นี่แหละครับ ตอนแรกผมเห็นชื่อก็แอบหลุดขำเหมือนกันนะฮะ ก้นมหัศจรรย์บั้นท้ายมหัศจรรย์ แต่พอลงลึกในรายละเอียดแล้ว บางทีอวัยวะ ที่เรา นึกไม่ถึงครับว่ามันจะมีประโยชน์ต่อการเล่นฟุตบอล กลับมีประโยชน์สูงสุดด้วยซ้ำไปครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือ ก้นมหัศจรรย์ของราฮีม สเตอร์ลิงครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับกับคอนเทนต์นี้ผมว่าน่าจะชื่นชอบกันอยู่นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางของเราเหมือนเช่นเคยนะครับนอกจาก YouTube แล้วก็ยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับรวมช่องทางใน Podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast